อันนี้ด
อันนี้ ดี
ี หิวข้าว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 
กำลังกล่าวว่าจะไปอยุธยาวันพรุ่งนี้พอดีเลยพี่แพงครับ
จะไปอยุธยาใช่ไหม
ใช่ไปกินกุ้งแม่น้ำ
ไม่ต้องไปแล้วจ้า cancel trip เลยจ้า
มาที่ NARA Thai Cuisine แทนใช่ไหม
ใช่ถูกต้องจ้าเพราะว่าร้านนาราเนี่ยมีเซ็ตกุ้งจักรพรรดิจ้า
อันนี้มีตั้งแต่หนึ่งถึงสามสิบเอ็ดสิงหาคมเท่านั้นนะครับ
กุ้งเนี่ยเขาคัดพิเศษเลยนะคือสี่ตัวโลแล้วนี่เมนูนี้ขาดไม่ได้เลยกุ้งแม่น้ำทอดเกลือ
ทำไมฮะ ว้าว
ถ้าคุณคอแห้งคุณอยากซดซุปร้อนๆนะจ๊ะนี่เลยจ้ะต้มยำกุ้งแม่น้ำ
ครับ อืม โอ้โหแล้วกุ้งตัวเบ้อเริ่มเลยอะถ้าเกิดใครไม่ใช่สายกุ้งนะครับจะมาเป็นสายปลาเนี่ยก็ต้องนี่ครับปลากระพงทอดน้ำปลานะครับสามารถสั่งได้ตลอดนะแต่ถ้าเกิดว่าสนใจเมนูกุ้งของ NARA Thai Cuisine เนี่ยได้เฉพาะเดือนสิงหาคมเท่านั้นนะครับ
ต้องบอกเลยนะคะว่าเนื้อกุ้งแน่นๆเน้นๆที่สำคัญใช้วิชคอยได้นะจ๊ะ
ว่า ถูกต้องครับผมวิสคอยครับใครที่เป็นสมาชิกอยู่แล้วเนี่ยสามารถสะสมคะแนนได้หรือเอาวิสคอยมาใช้แทนเงินสดนะครับได้เหมือนกันมาอร่อยฟินๆแบบวีแล้วก็พี่แพงกันได้นะครับที่ร้าน NARA Thai Cuisine ชั้น G SIAM PARAGON นะครับอันนี้ด
อันนี้ดี
ี